สวัสดีค่ะ เยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์ทุกคนนะคะ วันนี้ครูก็ขอต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ ในหัวข้อใบงานที่ สองจุดห้า นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ครูจะพูดถึงเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ สำหรับนักเรียนที่มีโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตที่พร้อมนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะให้นักเรียนดาวน์โหลดเลยค่ะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ สำหรับ Android เนาะ เข้าไปแล้วพิมพ์คำว่า Atom P นะคะ มีตัว S ด้วยนะคะ Atom P P ก็ย่อมาจากคำว่า Physical ที่หมายถึง คำว่ากายภาพนะคะ เมื่อนักเรียนโหลดแล้วนะคะ ก็จะแสดงหน้าต่างนะคะ ของแอปพลิเคชันดังภาพเลยค่ะ เมื่อนักเรียนดาวน์โหลดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นหน้าต่างดังภาพเหมือนครูค่ะ จากนั้นให้นักเรียนกดเข้าไปตรง ปุ่มที่ลูกศรชี้นะคะ ปุ่มสีแดงนะคะ เมื่อนักเรียนกดไปแล้วก็จะ ขึ้นหน้าต่างดังขั้นตอนที่สามค่ะ อ่าขึ้นมาเนาะ จากนั้นก็จะให้นักเรียนกดไปตรงที่ อ่าปุ่มสีส้มนะคะ ที่มีสามขีดสีขาว แล้วเลือกธาตุที่ที่เราสนใจนะคะ อ่า ครูจะให้เลือกธาตุในหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่แปด อ่า โดยดูจากไหนก็ดูจากตารางธาตุนะคะ ว่าหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่แปดมี ธาตุตัวไหนธาตุอะไรบ้างนะคะ ดูจากภาพตอนนี้ครูเลือกธาตุอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ครูกำลังเลือก ธาตุไนโตรเจนนะคะ เมื่อเลือกแล้วก็จะแสดงรูปภาพนะคะ ทั้งในส่วนของนิวตรอน โปรตอน และอิเล็กตรอนขึ้นมาค่ะ ในที่นี้นิวตรอนเท่ากับเท่าไหร่คะ ค่ะ นิวตรอนเท่ากับเจ็ดนะคะ โปรตอนเท่ากับเจ็ด และอิเล็กตรอนก็เท่ากับเจ็ดเช่นเดียวกันค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าตรงกลางก็คือ นิวเคลียสเนาะ ก็เกิดจากโปรตอนรวมกับนิวตรอน ซึ่งอยู่ตรง กลางนั่นเองค่ะ ในที่นี้นิวตรอนรวมกับโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่คะ นิวตรอนเจ็ด โปรตอนเจ็ด รวมกันเท่ากับ สิบสี่ อะตอมนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วส่วนอิเล็กตรอนล่ะคะ ไปอยู่ตรงไหน อิเล็กตรอนนะคะ ก็จะอยู่ในของระดับชั้นพลังงานค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้อิเล็กตรอนเท่ากับ เจ็ด ค่ะ ก็จะได้ดังภาพเนาะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรจุได้เพียง สอง อิเล็กตรอน ชั้นที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ก็คือชั้นที่ใกล้กับนิวเคลียสมากที่สุดค่ะ ชั้นนี้จะบรรจุได้สูงสุดเพียง สอง อิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นมี เจ็ด อิเล็กตรอน บรรจุไปแล้ว สอง อิเล็กตรอนจะเหลือเท่าไหร่คะ ค่ะ ก็จะเหลืออีก ห้า อิเล็กตรอน ห้า อิเล็กตรอนนะคะ ก็ไปจัดอยู่ในระดับชั้นพลังงานที่ สอง ก็คือชั้นถัดไปนะคะ ซึ่งชั้นที่สองนี้จะบรรจุได้สูงสุดถึง แปด อิเล็กตรอนนะคะ แต่เราบรรจุได้เพียง ห้า อิเล็กตรอนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทราบว่าไนโตรเจนนี้อยู่ในหมู่ที่ ห้า นะคะ ระดับพลังงานชั้นสุดท้ายบอกอะไรก็บอกหมู่ของธาตุนะคะ ว่าไนโตรเจนนะคะอยู่ในหมู่ที่ ห้า ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจดีแล้ว อย่าลืมไปทำใบงานที่ สองจุดห้า นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ